นี่ครับโจ๊กลุงหงอกครับทุกคนโจ๊กลุงหงอกครับ นี่ฮะลุงหงอกตัวจริงเสียงจริงนะฮะอร่อยจริงฮะ นี่จ้า ปังมากๆทุกคน ตรงนี้นะฮะจะเป็นวิเศษสบายรีสอร์ททุกคน นะฮะเรียบคลองอุ้ยน่านั่งมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ก๋วยจั๊บมหาราชก๋วยจั๊บมหานครนะฮะแล้วก็ข้ามฝั่งมาก็จะเป็นโจ๊กลุงหงอกฮะทุกคนจ๋า อันนี้จะเป็นร้านชาเล็กๆน่ารักเชียว นี่ฮะร้านลุงหงอกจะเป็นแบบนี้ นะฮะ คนแน่นนะฮะตอนเช้าๆนะอร่อยคุณภาพค่ะโจ๊กลุงหงอกสาขา2ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ทุกคนเช้าๆนี่ข้าวต้มปลากระพง ของลุงหงอกนะฮะทุกคนดูร้านสินะฮะ น่าทานมากเลย อืม อร่อยทุกคน อร่อยมากปลากระพงทุกคน อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ทอด ทุกคนโจ๊กน่าทานมาก โจ๊กต้องใส่พริกน้ำส้มใช่ไหม อร่อยมากทุกคน
ไม่ได้ หนูเอาถ้วยนี้ใส่ต้มเลือดก็ได้ลูก
อร่อยมาก
เนี่ยถ้วยที่พี่ซื้อมาใหม่เนี่ย
อืม
ความไปนั่งก่อนเลย
อร่อยมาก อร่อยมาก นี่ฮะทุกคนต้มเลือดหมูด้วยทุกคน ทานมากทุกคนคนมาตลอดเลย รสชาติ อร่อยสะอาดมากทุกคนคุณภาพมากน้ำซุปแบบ ไม่ต้องปรุงก็ได้แต่ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปนิดนึงอะนะฮะ อร่อยมากคุณ ต้มเลือดหมูอร่อยมาก สุขภาพทุกคน เดินเดินไปวัดม่วงทุกคน เดินไป2 กิโลไหม จากร้านเนี่ยหาโจ๊กลุงหงอก ตรงสี่แยกวิเศษชัยชาญนะฮะ ตรงนี้เป็น วิเศษสบายรีสอร์ทใกล้กับรีสอร์ทวิเศษสบายทุกคน เดินมาประมาณ50 เมตร แล้วก็จะสี่แยกก่อนจะถึงสี่แยกค่ะอร่อยมากทุกคน อร่อยมากนี่ค่ะ อร่อยมากทุกคน เราไม่กล้าพูดเสียงดังอยู่ในร้านนะทุกคน เบาๆเบาๆ ผักกาดหอมขึ้นช่าย อร่อยมาก นี่ฮะทุกคนร้านน่ารักมากทุกคนจ้ะสี่แยกวิเศษชัยชาญใช่ไหมฮะเดินมานิดเดียวเห็นไหมฮะแยกวิเศษชัยชาญไปสุพรรณตรงไปวัดเขียนเลี้ยวขวาไปวัดม่วงได้ทุกคน โจ๊กลุงหงอกทุกคนอร่อยมากน้ำแม้แต่น้ำส้มยังอร่อยอ่ะทุกคนจ้ะ น้ำส้มที่นี่เขาสูตรพิเศษคั้นสดนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะทุกคน เลิศมากนะฮะ ลูกค้ามาตลอดเนี่ยฮะสี่แยกวิเศษชัยชาญทุกคนอร่อยมากเราไม่กล้าทำเสียงสูงนะฮะให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปวัดม่วงนะฮะวัดม่วงซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะทุกคน ไป พระพุทธรูปที่ใหญ่สุดในโลกเมืองอ่างทองอย่างที่บอกสัญลักษณ์ของเขาก็คือรูปอ่างทองมีต้นทงต้นข้าวเพราะก็เป็นที่ราบลุ่มปลูกข้าวทุกคนนะครับปลูกข้าวเลิศแล้วก็มีเครื่องจักสานดังเป็นจังหวัดที่ทำกลองนะฮะมีชื่อเสียงในการทำกลองตุ๊กตาชาวงชาววัง พระธาตุชัยโย วัดชัยโยก็ไปอำเภอชัยโย วัดท่าโพก็จะไปวัดอะไรนะเขาเรียกวัดขุนอินทระ ขุนอินทระ ประมูลเหรออะไรขุนอันนั้นแหละที่เป็นวัดพระนอนสวยๆอะทุกคนจ๋า นะฮะอ่างทองมีอะไรน่าดูเยอะเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าเกิดมีเวลาจะเดินไปทงเส้นนี้ฮะวัดเขียนฮะมีภาพฝาผนังจิตรกรสวยมากวาดเอาไว้แล้วก็ วัดคูมะนาวหวานจะมีงานวัดลิกงลิเกเมื่อคืนมีคืนแรกเราน่าจะไปนะ2 กิโลเราจะเดินไปแต่ที่แน่ก๋วยจั๊บตรงนี้ก็อร่อยค่ะ ก๋วยจั๊บมหาราชทุกคนจ๋าเห็นไหม มาพักที่รีสอร์ท วิเศษสบายเนี่ยไปไหนก็สะดวกสบายค่ะไปวัดม่วงแค่2 กิโลเขาบอกว่าไกลเราเดินไปสิฮะเก็บบรรยากาศสวยๆทุ่งนงทุ่งนาไปทุกคนจ๋านะฮะอุ๊ยเดี๋ยวเมมเต็มค่ะต้องโพสต์หยุดแค่นี้ก่อนทุกคนนะฮะเดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะครับ